สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำพามาพบกับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4e PRERUNNER สีขาวมาพร้อมกับหน้า Rocco คันนี้เลยค่ะ ใครที่อยากได้รถกระบะพร้อมใช้งานอเนกประสงค์นั่งได้บรรทุกได้ต้องคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้มาในส่วนของสีขาวนะคะ แล้วก็ปีใหม่ด้วยปี 2018 เกียร์ออโต้นะคะไหนๆก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ มาชมในส่วนของด้านหน้าไปพร้อมกับน้องน้ำเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับหน้า Rocco นะคะ ตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะคะ ตัดกับกระจังหน้าสีดำมาพร้อมกับไฟหน้าส่องสว่างดวงโตที่สำคัญ มีไฟตัดหมอกให้แบบครบเซตเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าสีขาวแต่งหล่อหน้า Rocco ได้ไฟสวยมาแบบพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างล้อนะคะล้อใหม่นะคะ ยางใหม่ Bridgestone เลยทีเดียวนะคะ เป็นยางขอบ 17 นั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยางใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตกแต่งมาพร้อมกับโครเมียม มีไฟด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะอ่ะนี่นะคะ มือจับนะคะ ตกแต่งมาพร้อมกับโครเมียมเรียบร้อย บันไดทางขึ้นมีให้ คิ้วกันทรงกันศาสตร์นะคะ มีให้ครบฟิล์มนะคะดำ สนิทเลยนะคะ เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้มากๆนะคะ ในส่วนของ ด้านหลังนะคะอ่ะเปิดเข้าไปดูสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นน้ำจงน้ำจิ้มนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางโอโถงมากๆนะคะ ถัดมากันเลยนะคะ ในส่วนของกระบะบรรทุกพร้อมใช้งานด้านหลัง ในส่วนของรุ่นนี้นะคะน้องน้ำต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว Prerunner นั่นเองนะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะสำหรับคันนี้กระบะแม็กไลเนอร์มาให้พร้อมครบเซตเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกระบะพร้อมบรรทุก มีตัวยึดตัวจับให้เรียบร้อยนะคะ บรรทุกได้แบบสบายใจหายห่วงเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้เหมือนที่บอกเป็นรุ่น 2.4e นะคะ Toyota Hilux Revo 2.4e นั่นเองนะคะ นี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ เรียกว่า มือใหม่หัดขับก็สามารถขับได้สะดวกสบายนะคะ กันชนท้ายก็มีมาให้นะคะ ตกแต่งมาพร้อมกับโครเมียมด้วยนะคะ เรียกว่าใช้งานได้ครบและก็สวยหรูลงตัวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตามไปชมในส่วนของห้องโดยสารแล้วก็ด้านหน้ากันค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงคนขับนะคะคันนี้ภายในนะคะก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำนั่นเองคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับกรอบโครเมียมตกแต่งให้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมนะคะ ฟังก์ชันโหมดต่างๆ รับสายวางสายนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาให้ 2 ดอกเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าหมดแล้วทั้งคันนะคะ เป็นออโต้ เป็นอัตโนมัติทั้งคันเลยทีเดียว ในส่วนของระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยนะคะบงเบลนะคะ คันนี้มีมาให้ครบคันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าสบายใจหายห่วงนะคะ ตรงกลางก็มีเก๊ะวางของให้เรียบร้อยนะคะ และน้องน้ำจะบอกว่าในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัส เป็นระบบทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ อยากเลือกโหมดไหนนะคะ ฟังวิทยุ AM FM นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถสัมผัสมือได้เลยนะคะ ทัชสกรีนได้เลย หรือจะควบคุมนะคะ ตรงพวงมาลัยก็ได้นะคะ สะดวกสบายยิ่งกว่าเข้าไปอีกค่ะ ค่ะ มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เราจะสังเกตได้ว่านะคะ มีปุ่มล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ ดูแลในส่วนของครอบครัวนะคะ ที่มีบุตรหลานนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ให้กับบุตรหลานและครอบครัวของท่านได้ด้วยนะคะไปต่อกันที่ด้านในเลยนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ 3-4 ท่านกันเลยนะคะ เรียกว่ากว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ มือจับด้วยนะคะ เรียกว่าโชเฟอร์ขับรถแบบโอ้โหหวาดเสียวนิดนึงนะคะ ก็สามารถห้อยโหนได้ตามสบายใจเลยทีเดียวนะคะ และนะคะมีในส่วนของเด็กๆนะคะคาซีทนะคะเขาเพิ่มมาให้นะคะ คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆ คันนุ่งคันหน้าตัวโลโก้ตัวสติกเกอร์แม้แต่ QR code นะคะ ลูกค้าขาแล้วก็นี่เรียกว่ารหัสนะคะ รหัสเลขคานนะคะ ก็ยังมีให้ครบเลย แผ่นพงแผ่นเพจมาตรฐานมอก.นะคะ แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนะคะ ยังมีให้ครบทุกจุดเลยนะคะ เม็ดกลมนะคะ เม็ดอาร์คนะคะครอบฝากระโปรงนะคะ เดิมๆของเขาก็จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะแผงกันความร้อนนะคะ นี่ยังไม่มีร่องรอย เขาเรียกว่า เสียหายใดๆเลยนะคะ ก็คือยังเดิมๆทั้งคันนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ เราก็จะมีการตรวจเช็คสภาพให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของลงของเหลวนะคะ รับประกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมด้วยนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเครื่องนะคะ กล่อง ECU นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งดูก่อนค่ะ สำหรับคันนี้ชมกันไปรอบคันภายนอกภายในแบบจัดเต็มกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4e Prerunner เกียร์ออโต้ปี 2018 น้องน้ำขายเพียง 619,000 บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญจะจองเข้ามาภายในเดือนนี้ ได้รับส่วนลดทันทีเลย 5,000 บาท จองเข้ามาเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะคะ อย่าลืมโทรมาจองกันได้เลยที่เบอร์ของน้องน้ำ 0611781888 นะคะ